เรียนที่หกเดี๋ยวหลังจากที่หกเสร็จแล้วเราก็จะพักให้ดุริยางค์ทหารบกอีกหนึ่งเพลง
โรงเรียนที่หกแล้ว บรรเลงเพลงครับ
บรรเลงเพลงเพราะ
ตามคำเรียกเรียกร้องนะ
ครับผม
หลายๆท่านบอกว่าเอ๊ะถ้าอยากจะให้นะครับวงเนี้ยของหมวดดุริยางค์จังหวัดทหารบกพะเยาเนี่ย
ครับ ครับ
ไปช่วยนะครับ
ให้ความมัน
มอบความสุขให้เนี่ยติดต่อได้ที่ไหนนะครับที่นะครับ
ครับ ที่ไหน
จังหวัดทหารบกพะเยาครับ
ครับติดต่อได้เลยนะครับก็จะมีนักร้องนะครับอ่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีนี้ให้ความบันเทิงได้เลยนะครับ
ครับติดต่อได้เลยครับ ใช่ครับ
อ่ะน้องๆจากโรงเรียนนะครับอนุบาลพะเยาพร้อมแล้วยกมือเลยนะครับถ้าพร้อมแล้ว ยกมือทั้งหมดเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับพร้อมยังครับ อ่าถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับน้องๆจากโรงเรียนอนุบาลพะเยาอำเภอเมืองครับ
ของลงมากเลย
จะวางมัน
แม่รถอ่ะ จำได้ไหม ตายายยังจำได้ไหม ปู่ย่าจำได้ใช่ไหม สอนหนูอยู่แทบทุกปี สอนให้เด็กต้องรักกัน มีคำขวัญให้สามัคคี ให้ทำดี ให้อดออมภาคเพียร จำได้ไหม ป้าลุงยังจำได้ไหม น้าอาจำได้ใช่ไหม สอนหนูเรื่องประเพณี สอนให้อย่าทะเลาะกัน ให้แบ่งปันในยามที่มี ให้คิดดี ให้อภัยเมตตา ขอให้เด็กอย่างเราทุกคนได้มองเห็น ว่าบ้านเราเมืองเรานั้นเป็นเช่นคำสอนมา เห็นผู้ใหญ่ไปทะเลาะกัน คิดต่างกันนั้นธรรมดา เปิดใจรับเปิดใจรู้ พวกหนูอยากเห็น อยากจะเห็น น้าอามาเดินด้วยกัน ลุงป้ามาจับมือกัน บ้านเมืองคงไปได้ดี ถึงแตกต่างกันเท่าไร แต่หัวใจ สามัคคีวันพรุ่งนี้ พวกหนูจะก้าวเดินตาม ขอให้เด็กอย่างเราทุกคนได้มองเห็น ว่าบ้านเราเมืองเรานั้นเป็นเช่นคำสอนมา เห็นผู้ใหญ่ไม่ทะเลาะกัน คิดต่างกันนั้นธรรมดา เปิดใจรับเปิดใจรู้ พวกหนูอยากเห็น อยากจะเห็น น้ามาเดินด้วยกัน ลุงป้ามาจับมือกัน บ้านเมืองคงไปได้ดี ถึงแตกต่างกันเท่าไร แต่หัวใจยังสามัคคีวันพรุ่งนี้ พวกหนูจะก้าวเดินตาม พวกเรา มาชุมนุม ตั้งใจรัก สามัค สมาน ล้วนมิตร คิดชื่นบาน สรานเริ่ม อยู่ อันความ กลม เกลียวกันเป็นใจเดียว ประเสริฐศรี ทุกสิ่ง ประสงค์สมใจ จะเสร็จสมได้ ด้วยสามัคคี อันความกลม เกลียวกันเป็นใจเดียว ประเสริฐศรี ทุกสิ่ง ประสงค์สมใจ จะเสร็จสมได้ ด้วยสามัคคี อันความกลม เกลียวกันเป็นใจ เดีย
จากน้องๆโรงเรียนอนุบาลพะเยาครับขอเสียงปรบมือดังๆครับ
ครับผมผ่านพ้นไปนะครับกับโรงเรียนที่หกแล้วนะครับ
ครับ
ก็เราประกวดทั้งหมดเนี่ยเก้าสถาบันการศึกษา
ครับ
เก้าอำเภอนะครับก็
นั่นแหละครับประโยคดีๆครับจากเพลงนี้ฮะทุกสิ่งจะสำเร็จได้ถ้าเราทุกคนนะฮะร่วมใจ
ครับ
ร่วมกายสามัคคีกันครับ
กับสามัคคีกันโอเคครับเดี๋ยวเราให้ทางคณะกรรมการพักกันสักสักเพลงแล้วกัน